ดูฟุตบอลติดขอบสนามที่อังกฤษหนึ่งในความฝันของแฟนบอลทุกคน แต่อยากรู้กันไหมครับว่า ระหว่างค่าตั๋ว หนึ่งพันห้าร้อย ตั๋ว หนึ่งหมื่นห้าพัน และตั๋ว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้ครับ ประธานเหมียวจะพาทุกคนบินตรงสู่อังกฤษ ไปชมหนึ่งในสโมสรที่เก่งที่สุดบนเกาะบริเตนถึง สาม แมตช์ด้วยกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ สนามฟุตบอลที่เราจะไปครับ มีชื่อว่า Etihad Stadium ของ Manchester City จะอยู่ทางตะวันออกจากย่าน downtown ออกมาสักเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันแรกครับ เราซื้อตั๋ว สามสิบห้า ปอนด์หรือก็ราวๆไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่แหละ วันนี้ซื้อตั๋วถูกเราก็เลยจะนั่งรถรางไปกันนะครับ เริ่มจากสถานีแมนเชสเตอร์พิคาดิลีมารอขึ้นรถที่แพลตฟอร์ม B ครับ เพื่อไปยัง Etihad Campus ผ่านย่านชุมชนนิดหน่อย แต่ยังไม่ถึงกับออกนอกเมืองนะครับ เราก็มาถึงสถานีซึ่งอยู่ด้านหลังสนามฟุตบอล จากสถานีนะครับสามารถเดินข้ามรางแล้วก็ขึ้นบันไดที่เขาทำไว้ได้เลย แล้วเราก็จะถึงด้านนอกของตัวสนามครับ ก็ประกอบไปด้วยร้านหลักของสโมสรนะครับ ให้คนได้มาซื้อของที่ระลึกอะไรแบบนี้ แล้วก็ยังมีเวทีกิจกรรม มีจัดคอนเสิร์ตให้คนมาร่วมสนุก มีร้านขายของกินเปิดกันเพียบเลย ซึ่งปกติถ้าวันธรรมดาก็จะปิดกันนะครับ แฟนบอลส่วนใหญ่ครับ ถ้าเขาไม่นั่งรถรางมา ก็จะเดินมาจากย่าน downtown ครับ เพราะว่าค่อนข้างสะดวกกว่า แต่สำหรับตั๋วหลักแสนนะครับ เนื่องจากสนามเขาจะมีที่จอดแบบ วี ไอ พี ล็อกเอาไว้ให้สำหรับคนที่เอารถมาเอง แต่รถก็จะติดหน่อยนะครับ ทั้งในช่วงขามาแล้วก็ขากลับ ในคลิปนี้เนี่ยเห็นว่าประธานเหมียวขับเบลลี่มาใช่ไหมมันเป็นแค่วิดีโอจากเว็บสต็อกเท่านั้นครับ เพราะวันที่ผมไปดูตั๋วหลักแสน ผมก็นั่งรถรางมาเหมือนเดิมนี่แหละสำหรับตั๋วหลักพันนะครับ ทางเข้าจะเป็นประตูเหล็กที่สามารถเข้าไปได้ทีละคน สแกนตั๋วแล้วก็เข้าไปด้านในได้เลย ซึ่งพอเข้ามาข้างในมันก็จะเป็นโถงทางเดินในลักษณะนี้ เป็นโถงวงรีครับอยู่รอบสนาม ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกร้านอาหาร ขายเบียร์ ขายของกิน แล้วก็เป็นห้องน้ำ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางทะลุลงออกไปสู่สนามบอลนั่นเอง แต่ก่อนจะลงไปที่สนามครับ เรามาดูของตั๋วราคาหลักหมื่นกันบ้าง ประตูทางเข้าครับจะเป็นอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออก ซึ่งเรียกว่า East Stand ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอต้อนรับครับ มาผูก wristband ให้มาเช็คตั๋ว แล้วก็เช็คว่าของเราเนี่ยไม่ได้อะไรผิดกฎหมายเข้ามาในสนามนะ แล้วพอผ่านจากเจ้าหน้าที่คนแรกก็จะมีเจ้าหน้าที่สาวสวยอีกคนนึงมาต้อนรับประธานเหมียวที่ตอนนี้ทำหน้างงๆพร้อมกับบอกทางครับว่าต้องขึ้นไปทางไหนกันต่อ ผมก็เลยขึ้นบันไดต่อแบบงงๆครับเพราะปกติก่อนหน้านี้จะมาดูแบบราคาถูกตลอดจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่รูปหล่ออีกคนนึงครับมาผูก wristband ให้อีกเส้น ซึ่งก็แอบงงต่อเหมือนกันว่าทำไม wristband มีหลายเส้นจังเลยวะพี่รูปหล่อครับพาเราเดินเข้าไปจนกระทั่งเข้ามาถึงส่วนที่เป็นห้องอาหารนะครับอ่าลืมบอกว่าแพ็กเกจ หมื่นห้าพัน เนี่ยเขาจะมีอาหารให้กินระหว่างดูบอลด้วย และนี่ก็คือโต๊ะที่เราจะได้นั่งกันในวันนี้ ซึ่งถ้ามาแค่คนเดียวหรือสองคนก็อาจจะต้องนั่งรวมกับชาวบ้านเขาในโต๊ะใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งสภาพห้องอาหารก็ตามมาตรฐานของร้านอาหารหรูทั่วไป พอถึงเวลาที่บอลเตะปุ๊บเราก็สามารถเดินออกไปดูข้างนอกได้นั่นเอง และถัดมานี่ก็คือสิ่งที่ผมรอคอยมาเป็นปีครับ ตั๋วราคาหลักแสนจะได้ดูบอลแบบไหน ตามมากันเลยครับ เมื่อกี้เราเข้าสนามทางฝั่งตะวันออกใช่ไหมครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเข้าทางฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นสแตนฝั่ง West นะครับ มีชื่อว่า Colin Bell Stand Colin Bell ก็ตั้งชื่อตามอดีตนักเตะตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คนหนึ่งครับ เช่นเคยฮะ เราต้องมาต่อคิวเช็คตั๋วอะไรเล็กๆน้อยๆ ก่อนจะเข้าสู่พื้นที่ วี ไอ พี ซึ่งมีชื่อว่า Tunnel Club Tunnel ซึ่งแปลว่าอุโมงค์นี่เองครับ อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับว่ามันมีอุโมงค์มาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้กันครับ ผ่านประตูเข้ามาครับ ด้านบนจะเป็นห้องรับรองสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ธรรมดาแต่สำหรับแบบ วี วี ไอ พี แบบประธานเหมียวก็จะต้องเดินลงบันไดลงมาอีกชั้นหนึ่งฮะ เพื่อลงไปยังห้องอาหารสุดหรูด้านล่างที่ก็มีพนักงานบริการดีซะจนผมเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ครับเขาจะมอบป้ายห้อยคอสีทองอันนี้กับเรา เป็นสัญลักษณ์ว่าสามารถเดินเข้าออกได้ทุกจุดของที่นี่ ยกเว้นแค่ห้องพักนักเตะกับห้ามลงไปในสนามเท่านั้นแหละครับจะมีหนังสือโปรแกรมสำหรับแมตช์นี้ให้นะครับ ซึ่งหน้าปกและก็ข้อมูลต่างๆของแมตช์โปรแกรมเนี่ยจะเปลี่ยนไปในแต่ละนัด เนื่องจากเรามาถึงสนามก่อนบอลเตะเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ต้องหาอะไรดื่มหาของกินอะไรกันก่อนครับ มาดูกันว่าค่าตั๋วแต่ละแบบของกินจะต่างกันยังไงบ้างนะสำหรับตั๋วราคาหลักพันนะครับ ไม่ได้มีของกินมาให้ ใครหิวก็ต้องซื้อตามร้านที่ขายอยู่รอบสนาม ซึ่งรายการอาหารก็ตามป้ายที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่เลย ยกตัวอย่างเช่นพายก็ราคาประมาณ สี่ถึงห้า ปอนด์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาท มี snack แบบช็อกโกแลตบาร์ มีขนมถุงไปจนถึงเครื่องดื่มทั้งน้ำเปล่าประมาณ แปดสิบ บาท น้ำอัดลมหรือว่าเบียร์ครึ่งลิตรก็ราวๆสองร้อย บาทนี่ครับข้ามมาที่ตั๋วหลักหมื่นกันบ้างนะครับ อาหารจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ให้เราไปตักเอง แต่เขาก็จะมี list มาให้ดูนะครับว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง ตอนแรกก็จะเสิร์ฟของเรียกน้ำย่อยอย่างซุปขนมปัง แล้วก็จานนี้เป็นการเอาตับไก่มาทำเป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็เพิ่งจะเคยกินเหมือนกัน ทีนี้บนไลน์บุฟเฟ่ครับก็จะมีอาหารแบบพวกเนื้อรมควัน หมูย่าง แซลมอน สลัดบาร์ ไปจนถึงขนมหวานทั้งเค้กมูสไอศครีม ซึ่งเอาจริงๆคิดว่าสาวๆสายขนมหวานน่าจะชอบกันมากกว่าผมนะซึ่งความสามารถระดับเชฟกระทะหลุดแบบประธานเหมียวก็จัดจานมาได้น่ากินแค่ประมาณนี้นี่แหละครับ ข้ามมาที่ตั๋วหลักแสนกันเลย อาหารของตั๋วหลักแสนจะเป็นคอร์สเมนูซึ่งเปลี่ยนไปแต่ละสัปดาห์ให้เราเลือกสั่งได้ แต่จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ทั้งเบียร์เหล้าไวน์ค็อกเทลหรือจะอะไรก็ตามสั่งได้ไม่อั้นและน่าจะถูกใจสาย drink อย่างมากแน่ๆสำหรับ starter ในวันนี้ก็จะเป็นอกเป็ดทำมาแบบหนังกรอบอีกจานหนึ่งเป็นสลัดปลาหมึก ซึ่งมาทำอะไรสักอย่างให้มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆก็โอเคดี ในส่วนจานหลักครับจริงๆมีเมนูให้เลือกสี่อย่าง แต่วันนี้ประธานเหมียวสั่งมาเป็นปลาเฮกในน้ำหมึกนะครับแล้วก็สเต็กเนื้อ แต่สำหรับประธานเหมียวนะครับมองว่าเรื่องของกินเนี่ยเราสามารถไปกินตามร้านอาหารดีๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ สิ่งที่น่าสนใจของการดูบอลตั๋วแพงแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นกิจกรรมซะมากกว่า เพราะเขามีตารางกิจกรรมมาให้ว่าตั้งแต่ก่อนบอลเตะไปจนถึงตอนพักครึ่งไปจนถึงหลังจบแมตช์เลยว่าเราสามารถทำอะไรบ้างและเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันครับตารางกิจกรรมจะบอกเอาไว้ว่านักเตะจะมาถึงสนามกี่โมงพอใกล้ถึงเวลาเราก็เดินขึ้นไปด้านบนตรงทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ครับซึ่งผมก็กะว่ามาเร็วสักประมาณสิบห้านาทีล่วงหน้าก่อนแล้วนะแต่ปรากฏว่าช้าไปเว้ยมีเด็กๆมายืนจองคิวแถวหน้ากันได้หมดแล้วครับ แล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการใกล้ชิดนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ซึ่งอีกหนึ่ง checklist ที่แฟนบอลทุกคนคาดว่าต้องทำให้ได้เลยครับ ตั้งแต่โค้ชเป๊ปกวาร์ดิโอลาตามมาด้วยนักเตะของทีมที่ทยอยลงจากรถบัสมาทีละคน ให้แฟนๆที่จ่ายเงินแพงๆเพื่อมารอต้อนรับนี่แหละครับ ได้มาแบบจับมือขอลายเซ็นอะไรกันเต็มที่ ก็แหมโลกทุนนิยมอะเนาะได้แค่ยืนดูฮาลันโฟเดนเดอะบอยเดินผ่านแบบใกล้ๆครับเพิ่งเข้าใจว่า feeling ติ่งตามกรี๊ดดาราเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้เนี่ยนะครับ
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว
สุดท้ายไม่ได้แตะมือนักบอลแต่มาสคอตก็มาแตะมือเป็นการปลอบใจเราแทนแล้วกัน กิจกรรมต่อมาคือการออกไปยังโซน วี ไอ พี ที่เขาจัดไว้ให้ในสนาม เพื่อไปสัมผัสว่าหญ้าระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันอร่อย เอ้ย มันนุ่มเท้าขนาดไหน พร้อมกับดูนักเตะวอร์มก่อนแข่งแบบใกล้ชิด แต่ปัญหาก็คือเขาจัดโซน วี ไอ พี ไว้ฝั่งนี้ แต่นักเตะดันไปวอร์มอยู่อีกฝั่งนึงเว้ย อันนี้คือจริงๆจากมุมจากตั๋วพันห้านะครับ ในโซน หนึ่งศูนย์สี่ ที่ผมไปดูอีกวันหนึ่งนักเตะเขามาวอร์มบึ้ดจ้ำบึ้ดอยู่ฝั่งนี้พอดี ได้เห็นทักษะเล่นลิงชิงบอลแบบใกล้ชิด สรุปว่าซื้อตั๋วถูกได้ดูนักเตะวอร์มใกล้กว่าซะงั้นน่ะ กลับมาที่ตั๋วราคาหลักแสนครับ และนี่คือเหตุผลที่ วี ไอ พี มีชื่อเรียกว่า Tunnel Club เพราะห้องอาหารจะสร้างครอบอุโมงค์ที่นักฟุตบอลเดินลงมา แล้วเขาจะให้เรายืนดูนักเตะอย่างใกล้ชิดก่อนลงสนาม ผ่านกระจกที่ฝั่งเราเห็นเขา แต่เขาไม่เห็นเรา เฮ้ยคือแบบนี้มันดูแปลกๆว่าอารมณ์เหมือนแบบ stalker มาเฝ้าดูอะไรสักอย่าง แต่นักเตะก็ดูเหมือนเขาจะรู้นะครับ เพราะพี่ขุนแผนแจ็คกริดของเรา แกดูจะชอบใจแล้วก็เล่นหูเล่นตาต่อหน้าประธานเหมียวด้วยเอ้ยคือหล่อจนใจหวิวอะ
君の虜になってしまえば。
มาถึงเวลาลงสนามกันบ้างครับ ตั๋วหลักพันของผมเลือกอยู่โซนชั้นล่างนะครับ เพื่อความใกล้ชิดกับขอบสนามให้มากที่สุด ในส่วนเก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้พลาสติกเรียงแถวกันไปแบบนี้ พับออกมานั่งได้เหมือนกับสนามฟุตบอลในไทยนี่แหละครับ วิวสนามก็ประมาณนี้ครับ ผมพยายามปรับการซูมของเลนส์ให้ใกล้เคียงกับสายตาของผมที่เห็นตอนนั้นที่สุดแล้วนะ ตัดภาพกลับมาที่ตั๋วหลักหมื่นครับ เราอยู่อัฒจันทร์ฝั่งเดิมแต่อยู่ในชั้นบนหรือที่เป็นเลเวลสองนะครับสำหรับเบาะจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเก้าอี้พับได้เหมือนเดิม ก็นุ่มตรูดขึ้นมานิดนึงครับ วิวจากเลเวลสองก็จะใกล้เคียงกับมุมที่เราเห็นอยู่ในทีวีมากกว่าเลเวลหนึ่งชั้นล่างนะครับ เพื่อนๆเห็นเก้าอี้สีน้ำเงินเข้มตรงกลางไกลๆนั่นไหมครับ นั่นแหละครับคือเก้าอี้ในโซน วี ไอ พี จากอัฒจันทร์ฝั่ง West สำหรับตั๋วราคาหลักแสนที่เราจะพาทุกคนข้ามไปนั่งกันครับ ที่นั่งตรง วี ไอ พี นี้จะอยู่ใกล้กับทางที่นักเตะเดินออกมาจากอุโมงค์เรียกว่าบางคนสามารถมาสัมผัสมือมาขอลายเซ็นหรือมาขอเสื้อนักบอลหลังเตะจบอะไรกันตรงนี้ได้เลย เก้าอี้จะเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมแต่เก้าอี้รู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงเนาะแต่ของเด็ดของมันคือไอ้นี่ครับลองคิดว่ามาดูบอลในอากาศอังกฤษเกือบศูนย์องศาในหน้าหนาว แล้วเบาะมีฟังก์ชันอุ่นตรูดเบาะมันจะฟินขนาดไหนครับแถมยังมีจุดชาร์จ ยู เอส บี ไว้ให้เราได้ใช้งานกันด้วยแต่ว่ากันตามตรงเลยนะครับ ข้อเสียของโซน วี ไอ พี ก็คือจะเชียร์กันค่อนข้างเงียบครับ สู้ฝั่ง South Stand ซึ่งอยู่หลังประตูนั้นไม่ได้ครับ เป็นกองเชียร์เดนตาย แถมไปอยู่ใกล้ๆกับแฟนๆทีมเยือนก็เลยส่งเสียงเชียร์ร้องเพลง ตะโกนด่าข้ามหัวกันคึกคักกันตลอดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนพักครึ่งครับ อุโมงค์ด้านในของตั๋วราคาถูกนะครับ จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาเข้าห้องน้ำมาซื้ออาหารมาซื้อเครื่องดื่ม เดี๋ยวประธานเหมียวจะพาไปดูห้องน้ำของตั๋วราคาถูกแล้วกันนะครับ ผมรีบมาก่อนบอลเตะสักประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็มาถ่ายไว้ก่อน ลองจินตนาการดูว่า พักครึ่งจะเต็มไปด้วยผู้ชายนับร้อยคนมาต่อแถวกันเพื่อรอฉี่ ถ้าถ่ายตอนนั้นมันคงเป็นภาพที่ออกมาดูไม่ดีเท่าไหร่ครับ ถึงจะมีหลายห้องก็ตามแต่ตอนพักครึ่งห้องน้ำสนามบอลก็ต้องบอกว่านรกแตกอยู่ดีครับ ส่วนห้องน้ำสำหรับตั๋ว วี ไอ พี ก็จินตนาการว่าเป็นห้องน้ำโรงแรมสักแห่งหนึ่งแล้วกัน ผมไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่ามีคนเข้าอยู่ตลอดผมก็เลยเกรงใจเขาเนาะ ในช่วงพักครึ่งของตั๋วหลักแสนครับเขาจะมีขนมหวานมาเสิร์ฟรอไว้เลยตามที่เราออเดอร์ กินขนมหวานเสร็จจริงๆคือเริ่มอิ่มแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าคนอังกฤษเขาจะต้องกินไวน์คู่กับแครกเกอร์แล้วก็ชีสอะไรอย่างนี้ต่อ เขาก็เลยมีมาเสิร์ฟคู่กับองุ่นด้วย แล้วให้เราสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เรื่อยๆแบบไม่อั้นอย่างที่บอกไป ส่วนมุมมองในการดูในสนามครับ นี่เป็นการเทียบระหว่างโซน วี ไอ พี หลักแสนกับโซนหลักพันนะครับ ให้ดูกันชัดๆว่าจริงๆก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ ส่วนตัวผมมักจะจองตั๋วอยู่ริมสนามมากกว่าหลังประตู เพราะว่ามันเห็นเหตุการณ์ทั้งสองฝั่งชัดเจนนะครับ ถ้าอยู่หลังประตูจะมองเห็นประตูอีกฝั่งนึงไม่ค่อยชัด ก็เลยซื้อแต่ตั๋วข้างสนามโดยตลอด หลังจากบอลเตะจบครับ ถ้าเป็นโซนธรรมดาก็เดินกลับบ้านกันตามปกติ แต่สำหรับโซน วี ไอ พี ทั้งราคาหลักหมื่นและหลักแสนครับ เขาให้เรานั่งกินต่อได้อีกประมาณ สอง ชั่วโมงหลังบอลจบก่อนที่ห้องอาหารจะปิด ระหว่างนั้นครับก็มีห้องกระจก ห้องกระจกอีกแล้วเว้ย ให้เราสามารถดูนักเตะมาสัมภาษณ์หลังเกม ซึ่งวันนี้เออร์ลิงฮาลันด์เป็นคนยิงประตูชัยท้ายเกม แล้วก็มีโค้ชเป๊ปมาบ่นนู่นนั่นนี่ไปตามประสาอะไรของแกนั่นแหละครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนว่าท้ายคลิปนี้ก็คือ จริงๆ ตั๋วหลักแสนผมได้ตั๋วนี้มาในราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ ส่วนตั๋วราคาแสนห้าเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะผมเองกดไม่เคยทันสักครั้งหนึ่งไปจนถึง หกแสน บาท คือกลุ่มที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี ครับ ที่มีประตูสีเหลืองกั้น แล้วก็น้องพนักงานคนนั้นเพิ่งจะเดินออกมานั่นแหละครับ ขอเรียกว่าซูเปอร์ วี ไอ พี ละกัน อย่างน้องคนที่เห็นในคลิปนี้น่าจะเป็นลูกของเศรษฐีอาหรับสักคนครับ ตั๋วราคาแสนห้าถึงหกแสนมันดีกว่ายังไง ก็คือเขาได้ไปยืนรอนักเตะในอุโมงค์ทางออกหลังจากบอลจบ เพื่อขอลายเซ็นและถ่ายรูปเดี่ยว คู่กับนักเตะทุกคน ย้ำว่าคู่กับนักเตะทุกคน โดยมีช่างภาพสโมสรคอยถ่ายภาพแบบส่วนตัวส่วนตัวให้ ซึ่งบอกตรงๆว่า โคตรอิจฉาเขาเลย นั่นแหละครับคือความสุดยอด วี ไอ พี ของตั๋วหลักแสน ซึ่งน่าจะมีจำกัดมาก และอาจจะต้องเป็นคนวงในหน่อย เพราะอย่างที่บอกไปผมไม่เคยกดมันทันสักครั้งหนึ่งเลย และนี่ก็คือประสบการณ์ดูบอลอังกฤษรอบนี้ครับ สรุปว่าดูมา สาม นัดครับ ชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ชนะเชลซี สองศูนย์ แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อสอง ในนัดสุดท้าย บินกลับไทยมาแบบเศร้าๆ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจหลังจากดูบอลจบก็คือลุงคนนี้เนี่ยแหละครับ เขาดริฟต์รถปาดหน้าผมที่กำลังเดินออกจากสนามแล้วก็ดริฟต์รถของแกไปขึ้นรถรางกลับบ้านคนเดียว ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ประเทศพัฒนาแบบเนี้ย เขามีแบบพื้นที่มีการเอื้อให้คนพิเศษแบบลุงเขาสามารถไปไหนมาไหนได้ กระทั่งมาดูบอลที่สนามคนเดียวได้แบบสะดวกมากอะ่ะ สุดท้ายขอลากันไปด้วยภาพการเดินออกจากสนามในวันสุดท้ายนะครับ กองเชียร์ก็จะหงอยๆหน่อย เพราะว่าเพิ่งแพ้มาอย่างที่บอก แต่มันก็เหมือนกับชีวิตเลยเนาะ มันมีขึ้นมีลงมีสมหวังมีผิดหวัง โชคดีครับวันนี้แดดออกแล้วก็ฟ้าสวยมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในเมืองแมนเชสเตอร์ ที่ผมมาอาทิตย์หนึ่งครับฟ้าครึ้มแล้วก็ฝนตกแทบทุกวัน ก็หวังว่าแดดในวันนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่ดีให้สุดท้ายทีมก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งฟอร์มดี และสามารถคว้าแชมป์ได้ในท้ายที่สุดแหละ เอ่อ <laughs> มั้งนะ